สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องอ้ายแมนวนเกษตรครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการฉาบบ้านดินนะครับ ก็วิธีการฉาบของผมก็จะ ใช้ดิน ที่เรา ก่ออิฐบล็อกนี่นะครับแต่เพียงเรา ใช้แกลบให้น้อยลง ต้องการเอาดินให้มันมากขึ้นนะมันจะได้ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ดินที่ใช้ของผมก็จะใช้ดิน ถ้าตามทุ่งนานะครับมันจะอยู่หน้าบนนะดำหน่อยมันจะก็ดี แต่ถ้าดินเหนียวก็จะอีกแบบหนึ่งก็จะ ต้องปรับดูครับเพราะว่าดินแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกัน แต่ดินของผมเนี่ยผมลอง ทดลองดูแล้วว่าใส่ดินเนี่ย มันก็ไม่แตก ก็คือดินหน้าดินของทุ่งนานะครับมันจะออกดำหน่อย แล้วก็จะใส่แกลบ ใส่ฟางเข้าไปใส่หญ้าปกตินั่นแหละแต่ว่าเราจะใส่แกลบให้มันน้อยลง ตัวจะใช้ดินให้มันเยอะขึ้น ก็จะใช้วิธีการ พรมน้ำก่อนนะครับเอาน้ำให้ กำแพงมันมีน้ำหน่อยเพื่อจะได้ยึด ดินของเรานะครับ ใช้ประมาณ สูตรใครสูตรมันครับ บางคนเขาก็จะอาจจะผสมเหลว ได้ แต่ผมจะใช้ เอาน้ำพรมหน่อย วิธีการฉาบเนี่ยก็มือเราต้องเปียกน้ำหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าไม่เปียกน้ำมันจะ ฉาบยากแต่จะไม่ใช้เกียงไม่ใช้นี่เพราะมันจะ เกะกะ มือนี่ง่ายสุดครับ มือแล้วชุบน้ำหน่อยแล้วก็ จับไปเลย ดิน ประมาณนี้นะ ก็ถูดันขึ้นนะดันขึ้นอย่าไปแบะแล้วมันจะไม่อยู่ ต้องถูดันขึ้น ประมาณนี้ ก็ ตะปูที่เราตอกไว้เนี่ยก็ให้มันอยู่ประมาณนี้แหละ ที่เราตอกไว้ จะได้ง่ายเวลาที่เรา มานี่นะฮะ มาหาระดับน้ำอ่ะขีดไว้หน่อยเดี๋ยวลืม ปัดไปนิดหนึ่ง ก็ฉาบดันขึ้นครับฉาบล่างขึ้นบนเลยครับ ฉาบ เอาล่างขึ้นบนเลย ง่ายครับ คิดว่าหลายๆคนจะกระทำคงไม่ยาก ครับ ตรงไหนที่มันไม่เสมอก็ปะ นี่ก็จะป้ายประมาณนี้นะครับ ก็จะเสร็จ ก็จะเหลือแค่ขั้นตอนต่อไปก็คือ เอาสามเหลี่ยม มา เกลี่ยปาดให้มันเสมอ สามเหลี่ยมตัวยาวๆนะ ปาดไปใส่หัวน็อต หัวตะปูที่เราตอกไว้ตรงฝั่งนู้นนะ ให้มันเสมอกัน เกลี่ยไปเรื่อยๆนะ นี่ก็จะฉาบให้มันเต็มนะครับ ฉาบให้มันเต็ม สำหรับดินที่ใช้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ถือว่า ก็ให้มันมีจับแล้วยังให้มันลงนะ เหนียวอยู่ นี่ก็ฉาบไปเรื่อยๆ นี่คือวิธีการฉาบ บ้านดินครับ ก็ฉาบดันขึ้นจากล่างขึ้นบนครับ จากข้างล่างไปขึ้นบนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเต็มนะ เอาคลิปนี้แค่นี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องอ้ายแมนวนเกษตรด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆ แล้วก็มี แบ่งปันแชร์มุมมองให้ท่านผู้ชมนะครับ